สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำผ้าโพกผมของน้องหมีนะคะ นิดาก็จะใช้ไหมสีฟ้าและสีขาวนะคะ แล้วก็ใช้เข็ม เหมือนเดิมค่ะทางฝั่ง สองทับศูนย์ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะเริ่มด้วยการถักโซ่ค่ะจำนวนสี่โซ่นะคะ ตามแพทเทิร์นที่ดาขึ้นไว้ให้เลยนะคะ พอเราได้สี่โซ่แล้วนะคะ จากนั้นเราติดเข็มกลัดไว้ที่โซ่หลักที่สี่นะคะ จากนั้นค่ะให้เราถัก F ลงโซ่หลักแรกนะคะจำนวน สอง F ค่ะ จบนะคะ แถวที่หนึ่ง ต่อไปค่ะ เริ่มต้นแถวที่สองด้วยโซ่สามนะคะ จากนั้นนิดาจะติดเข็มกลัดไว้ตรงที่โซ่หลักที่สามก่อนนะคะ ตรงนี้ติดไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมหลักนะคะ ต่อไปพลิกงานกลับค่ะ จากนั้นถัก F ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ ถัดไปค่ะ ให้ถัก F สองตัวลงในหลักเดียวค่ะ หลักสุดท้ายนะคะที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ ให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวเช่นกันค่ะ ก็จบแล้วนะคะ แถวที่สอง มาเริ่มแถวที่สามกันเลยค่ะ เริ่มด้วยโซ่สามนะคะ จากนั้นค่ะเหมือนเดิมติดเข็มกลัดไว้นะคะ ที่โซ่หลักที่สามนะคะ ถ้าใครจำหลักได้ไม่จำเป็นต้องติดนะคะ แต่นิดาต้องอธิบายทุกคนเนาะก็เลยต้องติดทุกแถวนะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ จากนั้นค่ะให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ ถัดไปค่ะ ให้เราถัก F นะคะ สองหลักค่ะ ดูตามแพทเทิร์นนะคะ จากที่ดาวาดแล้วก็ที่ดาเขียนไว้ให้นะคะ ต่อไปถัก F นะคะ สองตัวในหลักเดียวค่ะ ตรงนี้ หลักสุดท้ายนะคะที่เราติดเข็มกลัดค่ะ ถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นแถวที่สี่ค่ะ ด้วยโซ่นะคะจำนวนสามโซ่ จากนั้นนะคะเหมือนเดิมติดเข็มกลัดไว้นะคะ ถัดไปค่ะให้เราถัก F ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ จากนั้นค่ะถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ ถัดไปค่ะให้เราถัก F นะคะจำนวนหกหลักค่ะ พอเราได้ F นะคะครบหกหลักแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ สองหลักสุดท้าย นี่นะคะ หลักสุดท้ายก็คือหลักที่เราติดเข็มกลัดนะคะ ก็ถัก F สองตัวในหลักเดียวค่ะ ต่อไปค่ะ เริ่มแถวที่ห้ากันเลยนะ ด้วยโซ่สาม ติดเข็มกลัดไว้นะคะ ต่อไปค่ะให้เราพลิกงานกลับนะคะ แล้วเราก็ถัก F ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ ถัดไปค่ะถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นค่ะเราก็ถัก F นะคะจำนวนสิบหลักค่ะ ถัดไปนะคะ ถัก F จำนวนสองตัวในหลักเดียวนะคะ หลักสุดท้ายค่ะ คือหลักที่เราติดเข็มกลัดนะคะ ก็ถัก F สองตัวในหลักเดียวเช่นกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับแถวที่ห้านะ ก็จบแถวที่ห้าไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่หกกันเลยค่ะ แถวที่หกนะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่สามนะคะ เหมือนทุกแถวนะ จากนั้นค่ะ เราก็จะติดเข็มกลัดไว้นะคะ ถัดไปนะคะ ให้เราพลิกงานค่ะ แล้วก็ถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ ถัดไปค่ะให้เราถัก F นะคะจำนวน สิบสี่ หลักนะ พอครบ สิบสี่ F แล้วจากนั้นให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายนะคะ ถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ ตรงที่เราติดเข็มกลัดไว้ ก็จบไปแล้วนะคะ แถวที่หกค่ะ เริ่มต้นค่ะ แถวที่เจ็ดนะคะ ด้วยโซ่สามค่ะ อย่าลืมติดเข็มกลัดนะคะ ถัดไปค่ะ ให้เราถัก F นะคะ ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ ถัดไปค่ะ ให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราถัก F นะคะ จำนวนทั้งหมด สิบแปด หลักนะคะ พอเราได้ F ครบ สิบแปด หลักนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ F สองตัวในหลักเดียวลงหลักสุดท้ายนะคะ ที่เราติดเข็มกลัดไว้ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแถวที่เจ็ดค่ะ ต่อไปนะคะ เริ่มต้นแถวที่แปดค่ะ ด้วยโซ่สาม จากนั้นนะคะ ติดเข็มกลัดไว้ ต่อไปค่ะ ให้เราพลิกงานกลับนะคะ แล้วเราก็ถัก F ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ ถัดไปค่ะ ให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ จากนั้นค่ะ ให้เราถักโซ่ค่ะ จำนวนเก้าโซ่ นิดาจะติดเข็มกลัดตรงโซ่หลักที่หนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ ถักโซ่ต่อค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ จากนั้นค่ะ นิดาก็จะติดเข็มกลัดตรงโซ่หลักที่เก้านะคะ ต่อไปค่ะให้เรานับหลักนะคะ นับหลักตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนนะคะ ตรงหลักที่เก้า ต่อไปนะคะ นิดาก็จะถัก F นะคะ หลักถัดจากหลักที่เราปักเข็มหมุดนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เราจะถัก F จำนวนสี่หลักนะคะ ต่อไปค่ะให้เราถักโซ่นะคะ อีกเก้าโซ่ค่ะ เหมือนเดิมนะคะ นิดาก็จะติดเข็มกลัดไว้ตรงโซ่หลักแรกนะคะ และก็โซ่หลักที่เก้านะคะ จากนั้นนะคะเราก็นับหลักค่ะ นับจำนวนเก้าหลักนะคะ แล้วเราก็ไปปักหลักที่สิบนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ และหลักสุดท้ายที่เราติดเข็มกลัดนะคะ เราจะถัก F สองตัวในหลักเดียวค่ะ ก็จบแล้วนะคะ แถวที่แปดค่ะ ต่อไปค่ะ เราไปเริ่มแถวที่เก้ากันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่สาม ติดเข็มกลัดไว้ก่อนนะคะ ตรงโซ่หลักที่สาม จากนั้นค่ะให้เราพลิกงานกลับนะคะ แล้วก็ถัก F ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ ถัดไปค่ะก็ให้ถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราถัก F นะคะ ลงหลักนี้ค่ะ หนึ่ง ถัดไปนะคะก็ถัก F ค่ะ สอง จากนั้นก็ให้เราถัก F หลักที่สามนะคะ บนโซ่ที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ประโยชน์ของการติดเข็มกลัดนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่หลงหลักนะคะ เราก็จะค่อยๆไล่ถักไปแบบนี้นะคะ เราจะได้ F นะคะ ตรงจุดนี้จำนวนทั้งหมด ยี่สิบหก หลักนะคะ พอเราถักครบจำนวนโซ่แล้วนะคะ เราก็มาถักบน F นี่นะคะ สี่หลัก จากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆไล่ถักบนโซ่นะคะที่เราทำไว้นะคะ ตามที่ดาบอกในต้นแถวนะคะ ว่าแถวนี้เราจะได้ F จำนวน ยี่สิบหก หลักนะคะ ตรงกลางเนาะค่ะ พอเราถักบนโซ่เสร็จเรียบร้อย จากนั้นค่ะให้ถัก F นะคะ หนึ่งหลักค่ะ สองหลักตรงนี้ ถัดไปนะคะก็ให้ถัก F สองตัวในหลักเดียวกันนะคะ และหลักสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราถัก F สองตัวในหลักเดียวกันค่ะ ก็จบแล้วนะคะ แถวที่เก้าค่ะ พอเราจบแถวแล้วนะคะ ให้เราใช้เข็มนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราดึงไหมกลับเข้ามา เราก็ถักโซ่ค่ะ จำนวนสามโซ่นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ติดเข็มกลัดเหมือนเดิมเลยนะคะ อันนี้เราจะสลับสีเป็นสีขาวนะ ต่อไปค่ะ ก็ให้เราดึงเส้นสีฟ้าลงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พลิกงานกลับค่ะ จากนั้นให้เราถัก F ลงหลักเดียวกับที่เราถักโซ่นะคะ แล้วก็ถักทับเส้นสีขาวเส้นสั้นไปด้วยนะคะ ที่เราต่อไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะถัก F สองตัวในหลักเดียวนะคะ ถัดไปค่ะ เราก็จะถัก F นะคะ จำนวน สามสิบ หลักนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะถัก F สองตัวในหลักเดียวตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายค่ะ ตรงที่เราติดเข็มกลัดไว้นะคะ เราก็จะถัก F สองตัวในหลักเดียวค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถักโซ่นะคะ หนึ่งโซ่ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็ติดเข็มกลัดนะคะ ไว้ตรงโซ่ที่เราทำนะ จากนั้นให้เราตัดไหมได้เลย ตัดไหมสีขาวแล้วก็มาตัดสีฟ้านะคะ เหลือไว้นิดนึงประมาณนี้ค่ะ ต่อไปนะคะเรามาถักสายรัดผ้าโพกผมนะคะ นิดาก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่นะคะจำนวน สามสิบห้า โซ่ค่ะสายรัดนะคะ ถ้าจะถักน้อยกว่าหรือมากกว่าก็ได้นะคะ แล้วแต่เราได้เลย อันนี้นะคะก็จะได้ความยาวประมาณ เดี๋ยวนิดาวัดให้ดูนะคะ ก็จะได้ความยาวประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราจะนำมาเชื่อมกับชิ้นที่เราถักไว้ โดยฝั่งที่เราจบงานคือฝั่งนี้ถูกไหม ให้เราพลิกมาอยู่ทางขวามือของเรานะคะ จากนั้นค่ะปลดเข็มกลัดออก จากนั้นนะคะให้เราถัก V นะคะ ตรงจุดนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้ให้ดึงไหมกลับเข้ามานะ จากนั้นถัก หนึ่ง ถัก X ตัวที่สองในหลักเดียวกันก็คือ V นะคะ ถัดไปค่ะถักโซ่ค่ะจำนวนสองโซ่ จากนั้นนะคะเราก็ถัก V ลงหลักถัดไปนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เราถักโซ่นะคะจำนวนสองโซ่ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ถัก X จากนั้นค่ะเราก็ถักโซ่สองค่ะ แล้วก็ X นะคะ แล้วก็โซ่สองค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ X แล้วก็โซ่สองจำนวนทั้งหมด สามสิบสี่ ครั้งนะคะ เราก็ค่อยๆถักนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้มันจะทำให้หมวกของน้องนะคะ มีความแบบเป็นคลื่นๆนะคะ หยักๆค่ะ เราก็จะถักมาถึงหลักก่อนรองหลักสุดท้ายก็คือตรงนี้นะคะ พอเราถักโซ่สองแล้วนะคะ จากนั้นให้เราถัก V นะคะ ลงหลักตรงนี้นะ จากนั้นนะคะเราก็ถักโซ่ค่ะจำนวนสองโซ่นะคะ ถัดไปค่ะหลักสุดท้ายเราก็ถัก V นะคะลงไป จากนั้นนะคะก็ให้เราถักโซ่ค่ะจำนวนสามสิบห้าโซ่นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับผ้าโพกผมนะคะของน้องหมี พอเราถักเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บความเรียบร้อยอีกครั้งค่ะ โดยการตัดไหมนะคะที่มันเป็นเศษเหลือออกมานะคะ ส่วนนั้นสีฟ้าเราก็ใช้เข็มนะคะ ซ่อนปลายไหมนะคะ เข้าไปในตัวผ้าโพกผมนะคะ มันก็จะเนียนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นิดาก็ทำผ้าโพกผมให้ทุกคนดูแล้วนะ ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ ส่วนผ้ากันเปื้อนของน้องหมีนะคะ เดี๋ยวนิดาจะมาในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ